สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะจากตอนที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องเส้นขนานกันมาแล้วนะส่วนวันเนี้ยนะเรื่องที่เราจะต้องเรียนคือเรื่องเส้นตั้งฉาก นักเรียนมาดูเรื่องเส้นตั้งฉากนะถ้าเรามีเส้นตรงอยู่2เส้นให้เป็น L1 กับ L2 ซึ่งไม่ขนานกับแกน y นะ L1 เนี่ยมีความชันเท่ากับ M1 L2 เนี่ยมีความชันเท่ากับ M2 นะถ้าเส้นตรง L1 ตั้งฉากกับ L2 เนี่ย นะถ้าเรานำความชันของ2เส้นมาคูณกันเนี่ยมันต้องเท่ากับ -1 เพราะนั้นเรามาสรุปเป็นทฤษฎีบทได้ดังนี้ นักเรียนดูทฤษฎีบท เส้นตรง2เส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อ นำผลคูณของความชันของสองเส้นมาคูณกันเนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับ -1 ทีนี้นำไปใช้นักเรียนดูตัวอย่างที่40เขาให้พิจารณาว่าเส้นตรงที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปเนี่ยตั้งฉากกันหรือไม่นะ ข้อ1เส้นตรงผ่านจุด 0 0เราให้เป็นจุด A ที่พิกัดจุดเป็น 0 0 กับ 5 7เราให้เป็นจุด B พิกัดจุดคือ 5 กับ 7 แล้วก็จุด 6 3เราให้เป็นจุด C พิกัดจุดคือ 6 กับ -3 จุด D เราให้พิกัดจุดเป็น -1 กับ 2 ที่ดูเส้นตรงที่ผ่านจุด 0 0 กับ 5 7นะเรามาหาความชันคือ m ของ A กับ B ก็เท่ากับ y 1 0 ลบ y 2 หารด้วย x 1 ลบ x 2 เพราะนั้นความชันของ AB เนี่ยจะเท่ากับ 7 ส่วน 5 ต่อไปนักเรียนมาหาความชันของ CD ความชันของ CD ก็คือ y 1 ลบ y 2 หารด้วย x 1 ลบ x 2 ก็เท่ากับ -5 ส่วน 7 ถ้าเรานำความชันของ AB มาคูณกับความชันของ CD มันจะเท่ากับ 7 ส่วน 5 คูณกับ -5 ส่วน 7 ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ -1 เพราะนักเรียนก็สรุปได้ว่า เส้นตรง AB ตั้งฉากกับ CD นักเรียนดูตัวอย่างที่ 41 เส้นตรง L เนี่ยมีความชันเท่ากับ3/4เขาให้นักเรียนหาเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งเนี่ยที่ตั้งฉากกับเส้นตรง L เนี่ยมีความชันเท่าไหร่ ทีนี้โจทย์ให้มาคือความชันของเส้นตรง L เนี่ย ML เนี่ยมีค่าเท่ากับ3/4เส้นตรงอีกเส้นตรงหนึ่งเราให้เป็นให้ L1 เป็น เส้นตรง ที่ ตั้งฉากกับ L เพราะฉะนั้น M ของ L1 เนี่ย เอามาคูณกับ M ของ L เนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับ -1 นะ แต่เส้นตรง L เนี่ยเรารู้แล้ว นะคูณกับ3/4เนี่ยเท่ากับ -1 เพราะนั้นความชันของ L1 ต้องเท่ากับ -1 คูณกับ4/3ก็เท่ากับ -4/3 เพราะฉะนั้นความชันของเส้นตั้งฉากกับ L เนี่ยมันจะมีความชันเท่ากับ -4/3 นักเรียนดูตัวอย่างที่ 43 เส้นตรงนี้ผ่านจุด A พิกัดจุดคือ K กับ 7 B พิกัดจุดคือ -3 กับ -2 นะตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด C พิกัดจุดคือ 3 กับ 2 D พิกัดจุดคือ 1 กับ -4 ก็ให้นักเรียนหา ค่าของ K เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นเลย M ความชันของ AB เนี่ยเท่ากับ 7 บวก 2 หารด้วย K บวก 3 ก็เท่ากับ 9 ส่วนด้วย K บวกกับ 3 นะต่อไปเรามาหาพิกัดจุดเรามาหาเส้นขนานของโทษทีนักเรียนเรามาหาความชันของ CD ความชันของ CD เท่ากับ 2 บวกกับ 4 หารด้วย 3 ลบกับ 1 ก็เท่ากับ 6 ส่วนด้วย 2 ก็เท่ากับ 3นะ แต่โจทย์บอกว่าเส้นตรง2เส้นเนี่ย มันตั้งฉากกันก็แสดงว่าถ้าเรานำความชันมาคูณกันเนี่ยมันจะต้องเท่ากับ -1 นะก็แสดงว่า 9 ส่วนด้วย k บวก 3 คูณกับ 3 เนี่ยต้องเท่ากับ -1 นักเรียนก็จะได้เป็น 27 เท่ากับลบ k ลบ 3 เพราะฉะนั้น k ก็เท่ากับ ลบ 30 อันนี้เรียนดูตัวอย่างที่ 44 รูปสามเหลี่ยม ABC มีจุด A พิกัดจุดคือ 2 กับ 6 จุด B พิกัดจุดคือ 4 กับ 1 และจุด C เนี่ยพิกัดจุดคือ -1 กับ -2 เป็นจุดยอด นะเขาให้นักเรียนแสดงว่า ABC เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็แสดงว่านะต้องมีด้าน คู่หนึ่งซึ่งคูณกันแล้วได้เท่ากับ -1 นักเรียนมาดู M AB MAB ก็เท่ากับ6ลบ1หารด้วย2ลบ4ก็เท่ากับ 5 ส่วนด้วย -2 ต่อไปมาหา M BC ก็เท่ากับ 1 บวกกับ 2 หารด้วย 4 บวกกับ 1 ก็เท่ากับ 3 ส่วน 5 ต่อไปหา M AC MAC ก็เท่ากับ 6 บวก 2 หารด้วย 2 บวก 1 ก็เท่ากับ 8 ส่วนด้วย 3 ก็แสดงว่านักเรียนต้องแสดงให้ได้ว่าถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วเนี่ย มันต้องมีด้านคู่หนึ่งซึ่งคูณ มันโทษทีนักเรียนมันจะต้องมีความชันคู่หนึ่งคูณกันแล้วได้เท่ากับ -1 จากที่ดูความชันทั้งหมดแล้วเนี่ยนะไม่มีคู่ใดเนี่ยคูณกันแล้วได้เท่ากับ -1 เลยเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สรุปได้ว่า รูปสามเหลี่ยม ABC เนี่ยไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนดูตัวอย่างที่ 46 นะ พิกัดจุด 2 กับ 5 แล้วก็พิกัดจุด 2 9 6 9 6 5 เป็นจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยมนะเขาให้นักเรียนแสดงว่าเส้นทแยงมุมทั้งสองของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยตั้งฉากซึ่งกันและกัน เรามากำหนดว่านะให้จุด A เนี่ยมีพิกัดจุดเป็น 2 กับ5นะให้จุด B เนี่ยมีพิกัดจุดเป็น 2 กับ 9 ให้จุด C เนี่ยมีพิกัดจุดเป็น 6 กับ 9 แล้วก็ให้จุด D เนี่ยมีพิกัดจุดเป็น 6 กับ5นะ เรานำจุดทั้ง 4 จุดเนี่ยนะมาเขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะเราก็จะได้ตามนี้นะเพราะฉะนั้นเส้นทแยงมุมเนี่ยของรูปสี่เหลี่ยม A B C D เนี่ยมันก็คือด้าน AC กับด้าน BD นะ ถ้าเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นตั้งฉากกันเนี่ยเราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่านะความชันของ MC โทษทีนักเรียนความชันของ AC นะเมื่อเอามาคูณกับความชันของ BD เนี่ย มันต้องเท่ากับ -1 ทีนี้เรามาหาความชันของ AC ก่อน ความชันของ AC ก็เท่ากับ5 ลบ 9 ส่วนด้วย2 ลบ 6 ก็เท่ากับ -4 ส่วน -4 ก็เท่ากับ 1 ต่อมาหาความชันของ BD ความชันของ BD ก็เท่ากับ9 ลบ 5 ส่วนด้วย2 ลบ 6 ก็เท่ากับ 4 หารด้วยลบ 4 ก็เท่ากับลบ 1 เมื่อนำความชันของทั้งสองเส้นมาคูณกัน จะต้องเท่ากับ จะได้เท่ากับลบ 1 ก็สรุปได้ว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะ A B C D ตั้งฉากกัน แสดงว่า เส้นทแยงมุม AC ตั้งฉากกับเส้นทแยงมุม BD หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอไปแล้วถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนักเรียนก็สามารถเอามาถามครูในห้องเรียนได้ ต่อไปนะเราจะเรียนเรื่องความสัมพันธ์ซึ่งมีกราฟเป็นเส้นตรงหรือสั้นๆว่าคือสมการเส้นตรง